ให้เธอคนสวยที่เดินมาแล้วโลกมันเปลี่ยน สายตาทุกคู่ยืนมองเธอมันถูกสะกดเอาไว้ อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าฉันไม่ไหว ขอแค่โอกาสได้ใกล้เธอ จะไม่ปล่อยให้ผ่านไป เธอมาแบบไฟสว่างกว่าไฟดาวยิ้มของเธอมันดึงฉันไปสู่ห่วงฝันยาวเดินผ่านทำเอาหัวใจมันเต้นแรงเธอคือนิยามของความงามแบบไม่มีแข่งไม่ใช่แค่สวยแต่มีเสน่ห์ที่ลึกหัวใจเธอมันภาพวาดที่โลกไม่เคยฝึกยิ่งมองยิ่งงงยิ่งฟังก็ยิ่งใช่จะให้ฉันลืมเธอมันคงจะไม่ไหวเธอคนสวยอยากบอกเธอว่าใช่ไม่ใช่แค่หน้าตาแต่เธอมีอะไรที่เกินใครจะทำให้โลกนี้มันหมุนเปลี่ยนไป อยากให้รู้ว่าเธอคือตัวจริงในใจ เธอไม่ต้องแต่งก็สวยกว่าใคร ความธรรมชาติของเธอคือสิ่งที่หาไม่ได้ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนศิลปะชิ้นเอกหัวใจฉันถูกวาดด้วยสีของเธออย่างละเมียด เธอมันแรงบันดาลใจฉันเตือน ทุกคำพูดของเธอคือสิ่งที่หาไม่ได้ ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนศิลปะชิ้นเอกหัวใจฉันถูกวาดด้วยสีของเธออย่างละเมียดเธอเป็นแรงบันดาลใจฉันเตือน ทุกคำพูดของเธอทำให้ใจฉันเลื่อนอยากเป็นคนที่เธอจะยอมเปิดใจเพราะถ้าได้เธอไม่อยู่ข้างจะไม่มีวันปล่อยไปไม่ใช่แค่สวยแต่เธอยังพิเศษเธอคือเพลงที่ไม่มีใครเขียนได้เท่าเด็ดอยากจะรู้ว่าเธอคิดยังไงจะให้ใจฉันลอยหรือเธอจะจับมันไว้เธอคนสวยอยากบอกเธอว่าใช่ Oh no oh, oh, oh. ไม่ใช่แค่หน้าตาแต่เธอมีอะไรที่เกินใครจะทำให้โลกนี้มันหมุนเปลี่ยนไป Oh no oh, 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 oh. อยากให้รู้ ว่าเธอคือตัวจริงในใจ Oh no oh, oh. ขอบคุณที่เธอเข้ามาเป็นวันธรรมดาของฉันนี่กลายเป็นมหัศจรรย์ถ้าความรักคือเกมฉันยอมแพ้เธอทันทีเพราะคนแบบเธอไม่มีใครที่ได้ในนาทีนี้ Oh no oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, no, oh, oh, oh.
สวัสดีครับวันนี้เรามาดูหูฟังเบสโปรพาวเวอร์กันนะครับผมใช้มาแล้วเกือบ 2 ปีนะครับเบสแน่นเสียงดีคมชัดมากตัดเสียงรบกวนได้ดีมากไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยคำเตือนห้ามใส่เวลาอยู่กับเมียนะครับเดี๋ยวโดนบ้องหูเอาราคาหลักร้อยกดในตะกร้าได้เลย
But now I'm learning how to love me too.